สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการแปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ
แปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่อากาศร้อนมากอีกวันหนึ่ง
ร้อนอะไร
อากาศร้อนมากอีกวันอะไร
พามานั่งเรือสบายชิลๆขนาดนี้
ไม่ร้อนดูแดดก่อนออกซะขนาดนี้ นี่เวลาบ่ายสองนะ แล้วพามานั่งเรืออะไรมันร้อน
ร้อนอะไรแนนดูวิถีชีวิตชาวบ้านริมสองฝั่งคลองบ้างหูอยู่แต่ในตึกไม่เบื่อเหรอ
มัน
วันนี้โห
เราเราไงอะมาริมคลองแล้วมันแปลกยังไง ก็คนไทยก็นั่งเรือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะ
อ่ะอ่ะ มันแปลกยังไง อยากรู้
อ๋อ อ๋อ
อยากรู้เดี๋ยวพี่พาขึ้นบก
แล้วไงคะที่นี่คือที่ไหนชื่อว่าสถานที่อะไรไม่รู้จักเลย
อันนี้คือเราอยู่ในฝั่งธนนี่เองฝั่งธนนี่เราก็ไม่คิดนะว่าจะมีอะไรแบบนี้แต่ว่าสนใจหน่อยค่ะ
อ้ายผู้ชายแก้ผ้า ผู้ชายแก้ผ้า
สนใจหน่อยค่ะ
ผู้ชายแก้ผ้าเต็มเลยอะ
เอ๊ะ
อะไรไงต่อ
เอ๊ะเห็นเด็กๆไม่ได้เลยนะ
โรคจิต อะไรไงต่ออะไรไงต่อนะอะไรนะ
เปล่า ก็วันพอดี
ที่นี่บ้านศิลปินนี่อย่าไปไปชื่อบ้านศิลปิน
บ้านศิลปินเนี่ยมันไม่ได้มีแค่งานศิลปะ
อืม อ่ะฮะ
ที่เป็นภาพถ่ายภาพวาดนะ มันจะมีหุ่นละครเล็ก แล้วก็มีของขายมีร้านเป็นกิมมิกน่ารักน่ารักไม่ต้องไปถึงสมุทรสาครอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคุณผู้ชมอยากมามาตอนเย็นดีกว่านะแนะนำอากาศร้อนเหมือนกันเนาะ
เขาก็เปิดไม่เย็นมากนะคะ มาได้ถึงประมาณหกโมงห้าโมงอ่ะห้าโมงก็โอเคืแล้วว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะแบบว่าตลาดวายอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ ม ตลาดวายแล้วมีของขายมีอะไรอีกปะ
มีสิ
จริงเหรอเพชรเกษมยี่สิบเนี่ยนะ
เออ ถูก
ฮะ ของขายแบบโบราณโบราณอะไรเงี้ยเหรอ
มัน ถูกเป็นบ้านแบบคลาสสิกคลาสสิกมีเมื่อกี้แอบเห็น มีเอ่ออะไรนะ
อ่าอ่า
เป็นที่วาดงานศิลปะ
อ๋อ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 
เข้าทางฉันอีกแล้ว
ไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่าปะ
จริงเหรอ
ขึ้นขึ้นฝั่งได้ยัง
ไม่นั่งนั่งดูก่อน
มันร้อนไม่ไหวแล้วเรื่องจริงดูแดดดูดูแดดก่อน ฉันไม่อยากดำเหมือนเธอ ผิวฉันนี่คอลลาเจนทั้งนั้นนะจ๊ะ พี่คะขึ้นฝั่งกันเถอะร้อนงอแง
งองแงตลอดเลยอ่ะโอ้โห
ได้ทีเลยนะครับคุณบิล รู้จุดอ่อนว่าคุณแนนกลัวดำก็เลยจัดหนักเลยเทปนี้ ดูดูไปก็ไม่เหมือนหลบแดด กอดเข่าแบบนี้ผมว่าเหมือนเด็กมีปัญหามากกว่า <laughs> ดูเหมือนผมจะแอบหมั่นไส้คุณแนนไม่น้อยนั่นเนี่ยอุ๊ฟ
โอ้โหดูเหงื่อดิ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับคุณผู้ชม ว่าเทปนี้เราจะอยู่กันที่กรุงเทพเพราะดูดูแบบนี้แล้วเหมือนบรรยากาศชิลๆแถวตลาดน้ำเลยก็ว่าได้ผมก็ได้แต่หวังว่าความสวยงามนี้คงจะทำให้คุณแนนหายหงุดหงิดกับแดดลงไปได้บ้างนะครับ
ก็ร้อนๆขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็อยากจะทำบุญทำทานกันเห็นร้านป้ามีอาหารปลาขายด้วยสวัสดีป้าก่อนนะคะ
นี่ สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
เป็นคนที่อยู่ที่ที่นี่เรียกว่าอะไรนะบ้านศิลปินใช่ไหม
บ้านศิลปิน
บ้านศิลปิน
อยู่ที่นี่มาตั้งแต่ครอบครัวสมัยไหนอะคะ
ค่ะค่ะ สมัยยาย
โอ้ยเป็นหลายๆสิบปีแล้วสิคะ
ค่ะค่ะ
เมื่อก่อนสภาพเป็นอย่างนี้ป่ะคะ
เมื่อก่อนนี้ไม่เป็นแบบนี้ค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเดินหน้าบ้านเดินได้ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนามาสร้างขึ้นมาของใครของมันล้นเพราะว่าน้ำมันท่วมขึ้นท่วมขึ้นเขาก็ซ่อมแซมขึ้นมา
อ๋อพอน้ำท่วมเขาก็เลย
แล้วบ้านศิลปินที่เปิดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ก็เนี่ยค่ะสามสิบปีเนี่ย
สามสิบปีแล้วเปิดให้คน
สามสามสี่ปี
สามสี่ปี
สามสี่ปี สามสิบปีโอ้โห
เบอร์เบอร์สามสี่ปีแล้วก็
ค่ะ
ใครที่อยู่บ้านแถวนี้เนี่ยก็สามารถเอาของออกมาขายได้เต็มที่เลยใช่ป่ะคะ
ได้ได้ค่ะ
อุ้ยอย่างนี้ก็สบายสิเสียค่าที่ไหมคะเนี่ย
ไม่เสียหน้าบ้านตัวเอง
นี่ หน้าบ้านตัวเองจ้
โอ
<laughs>
า
เคงั้นเดี๋ยวอุดหนุนก่อนเลยแล้วกันนะคะซื้ออาหารปลา
อืมนี่นี่ถุงเบลเลอร์เลย
เอาถุงใหญ่เลยแล้วกัน
ถุงใหญ่เลย
ค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณป้า
สุดยอดเหรอพี่บิว
มายังไม่มากินอ่ะ
มันกินมัน
ไม่ใช่เนี่ยเขาเขารอนกอยู่
บ้า หุ่นละครเล็กทุกอย่างในประเทศไทยเขาเรียกว่าหุ่นละครเล็กโจหรือปะ
อุ้ย
โจหรือปะ
อุ้ย ให้มันช้า
ครับขอเสียงปรบมือให้พี่อนุมานและก็ศิลปินผู้ช่วยทั้งสามท่านด้วย นะครับ
บ้านศิลปินเนี่ยมันไม่ได้มีแค่งานศิลปะ
อืม อ่ะฮะ
ที่เป็นภาพถ่ายภาพวาดนะมันจะมีหุ่นละครเล็กแล้วก็มีของขายมีร้านเป็นกิมมิกน่ารักน่ารักไม่ต้องไปถึงสมุทรสาครอะไรอย่างเงี้ย
ไหนละครโรงเล็ก
แนน
อะไร
แนนน่ะใช้ชีวิตแบบเด็กชาวกรุงมากเกินไปนะพี่ว่า
เอาด่าอีกก็เป็นคนบอกเองว่าจะพามาดูละครโรงเล็ก
รู้แล้วแต่ก็อยากให้ทำอะไรช้าๆแนนน่ะแกล้งคนอื่นเยอะรู้เปล่า
อ้าว
เอาละครับเพิ่งเริ่มต้นเบรกคุณบิวก็บ่นคุณแนนซะแล้วสงสัยเทปที่ผ่านมาคุณบิวจะเก็บกดเข็ดหรือยังล่ะครับคุณแนน
ครับขอเสียงปรบมือให้พี่อนุมานและก็ศิลปินผู้ช่วยทั้งสามท่านด้วย นะครับเป็นยังไงครับเหมือนมีชีวิตไหมครับ
สุดยอดนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนนมาที่นี่ปุ๊บแนนรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแนนรู้สึกเหมือนย้อน
เนาะ ดูย้อนแบบ
ไปแบบหลายสิบปีเลยทีเดียว
อืมย้อนมากอ่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะ ละครโรงเล็กเนี่ยถึงจะได้เห็นกันบ้างแต่ว่าก็น้อยมากในประเทศไทย อย่างที่นี่เองเนี่ยจุดเริ่มต้นคือยังไงอะคะ
ก็เอ่อหุ่นละครเล็กมาแสดงที่นี่ได้ก็เกิดจากการรวมกลุ่มของศิลปิน แล้วก็ทีมงานที่มีประสบการณ์ทางด้านการแสดงหุ่นละครเล็ก คือมีมีใจรักทางด้านการสืบทอดหุ่นละครเล็กมามานานแล้วค่ะ
ค่ะ ใครจะไปรู้เพชรเกษมยี่สิบแล้วคุณอย่าอย่าลืมไม่ใช่ดูอยู่แล้วคิดว่าอยู่ต่างจังหวัด
อืม
นี่เพชรเกษมยี่สิบ
กรุงเทพจ้ะฝั่งธนบ้านเรา
ค่ะ
นะคะอ่ะ
อืม
ให้พี่เป็นตัวแทนฝากเลยค่ะว่าสำหรับใครที่อยากจะใช้วันพักผ่อนในกรุงเทพอยากจะมาที่นี่เนี่ยที่นี่มีอะไรบ้างแล้วก็เดินทางมายังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็ สถานที่แห่งนี้ค่ะบ้านศิลปินคลองบางหลวงนะคะ ก็เป็นสถานที่รวบรวมงานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนภาพถ่ายภาพวาดนะคะ
อืม อืมเมื่อกี้เห็นแล้ว ค่ะ
ก็ให้ทุกคนมาร่วมทำกิจกรรมได้ ไม่ว่าจะการทำหน้ากาก เพ้น เพ้นภาพ ทำภาพพิมพ์
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญจะได้ชมการแสดงหุ่นละครเล็ก
อืม
ซึ่งเป็นการแสดงที่หาดูได้ยากมากๆตอนนี้นะคะ
ถ้าไม่งั้น
ก็เสาร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเห็น
ค่ะ
การได้สอนสอนโขนให้เด็กๆตัวเล็ก
อ๋อ อ๋อแบบนี้เรียนได้แล้วเหรอคะตัวเล็ก
เรียนได้แล้วค่ะ คือเป็น <laughs> เป็นคนเดียวในโลกเลยมั้งคะ
ไหนไหน
ไหนไหนมา
ที่ที่
หนูเรียนโขนด้วยเหรอคะ
นี่หน่อย
ที่เรียนโขน
ไหน
จริงเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องให้เขาแอบแอบให้น้องโชว์ทิ้งท้ายหน่อยแล้วกันนะคะ
ทำให้ดู
อ๋อ
พอไหวไหมพอไหวไหมลูก
ได้ไหมลูก
เอ
อุ้
ได้นะ
อนะคะเอาลาคุณผู้ชมก่อนละกันนะคะที่ขอบคุณนะคะพี่อ้อยนะคะ
ยโอเค ขอบคุณมาก
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้น้องเขาโชว์ทิ้งท้ายว่าเด็กสมัยใหม่ยุคนี้ไม่ต้องอยู่แต่กับ
อืม
iPad แล้วนะ
จ้ะ
ก็มาอย่าลืมฝึกเพราะบางทีเนี่ยโตขึ้นอาจจะแข็งแรงแค่นิ้วแล้วไง
นิ้วนิ้วนิ้วแข็งไง
ใช่ไหมพี่ เนาะแข็งแรงแค่นิ้วเพราะว่าอนาคตอาจจะขาเขอแขนไม่ได้แล้วนี่ดูเด็กรุ่นนี้ยังมีเหลืออยู่นะคะ
เน่เน่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
วันนี้ลาไปก่อนคุณผู้ชม
ค่ะ
แปลกใหม่ใหญ่ดังนะคะ ก็สามารถติดตามเราได้แบบนี้นะคะ เป็นประจำนะคะวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถเข้าไปกดไลค์ Facebook Fanpage นะคะ
ตอนนี้กำลังคึกคักเลยด้วย
ถูกต้องนะคะ slash แปลกใหม่ใหญ่ดังนะคะ
อืม ค่ะ
ก็วันนี้ต้องขอลาไปด้วยบรรยากาศสบายๆที่กรุงเทพมหานครอย่าลืม
เนาะ เออ
เพชรเกษม ยี่สิบ นะคะ มากันได้ทุกวันเลยทีเดียว แต่ว่าการแสดงจะเว้นวันหนึ่งก็คือ
วัน
วันพุธค่ะ
วันพุธ
วันพุธนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องไปจับตัวเจ้าตัวแสบมาดูโขน
สวัสดี
โอ้ อ๋อ นี่คือเสา โอ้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 ต้องต้องใครอย่างนี้นะ โอ้ย
เฮ้ย
ดันที่